บ่ยอมถอยปีนี้ค่อยเพียงกันเมยกับพันหน้าสิ เสียงคำนี้ว่าไอ้จงจะทนได้บ่ รับได้บ่นอคำคนเบาแฟนเจ้าต้องมีดำ ขันเจ้าว่าพอกันอายสิยอมรับฟังจากดำ จะได้อายกระทำ สู่ประจานอยู่ที่หัวใจ แฟนของอายอยากกูเด้หัวใจจะทนได้หรือบ่คันเป็นเจ้าบ่ทอที่ยอมสู่ทุกทางหากเจ้าบางคนได้บอกความทุกข์โศกอยู่ในหัวใจ อายรับไป พี่ชายฟอง
น้องฟ้าใสกับน้องแก้วมรกต ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อ
เกิดมาตั้งหน่อยเมียก็มาหน่อยที่เขาเอาแล้ว พวกเขาที่เราก็อยู่รักเป็นแต่ชู้โดยไม่ได้ตั้งใจ เจ็บวันไหนยังอีกพอสติห้องเคยได้กอดจังสิเอากลางตา ตัวกันได้น้องผู้ชายสัวพันนี้อยากสิตกให้นางอายต่อและหน้าใสๆบ่ได้จังไดบ่บอกเมีย เสียใจแน่ใจได้มาลงก่อนเอาคนซัวเขาเมาเลือดหัวน้องไปล้างฟ้าเช้าเขานั้นก็มาหมด ยังรับบนอยู่นะเอานะ เพราะผู้มันแค่ก็สูงคือเขา ไม่เขา ไม่ลา สองอย่างนี้เขาจะตามคือดังว่า มันไอ้บ่ก็สิบ่สัวสมาบ่ได้เจตนาบ่แย่งสามี เอามันมาหัวมาแพ้มาซะซะเอาของเจ้าคืนไป มาอีบอกว่าดีนี่ยังไว้ใจได้มันบอกไปเสียใครเสียใจเสียตัว เป็นคนชั่ว คนชั่วก็คือยังหัวพันกาเขามาพัน พัน เอาไว้เสียเสียยังได้เจ้าเรื่องเราเบานะอย่ามีเวรมีกรรมตอบได้ ในวันนี้
แจ้งแล้วเด้อพี่น้องแจ้งแล้วเด้อ
เพราะผู้มันแค่ก็สูงคือเขาเพราะไม่เลี้ยงมวยเขาเพราะได้เลี้ยงมวยลา สองอย่างนี้มันคงจางคือดอกว่า มันไอ้บอกก็สิบ่สัวสมาบ่ได้เจตนาบ่แย่งสามี เอามันมาหัวมาแพ้มาซะซัวเอาของเจ้าคืนไป มาอีลีบอกอีลียังไว้ใจได้มันบอกให้เสียใครให้เสียใจเสียตัว เป็นคนชั่วคนชั่วแล้วก็ยังหัวมันก็เอามา เอาไว้เสียใจเจ้าเรียกเอานะเอานะอย่ามีเวรมีกรรมต่อกัน ในวันนี้
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่ไม่ให้กำลังเชียร์แรงใจกับสาวน้อยลำเพลินโชว์
เห็นเธอหนุ่มกางเกงยีนจนหัวเห็นตอนสิ้นปิ่นออกมาเป็นหอ เมื่อทนกระโดดจูนคูนมันลากจะถอดนูนมันมาทูนแท้เด้นอง กางเกงปิ้นจนเป็นห้องได้แต่ยืนแต่แน่นองภาพกดความบาดใจ ยี่ห้อเฮียงเด้น้องลาบอกไอ้คนนาที่ซื้อมาให้ไหม ใส่แล้วไอ้ก็วัดจนนานมันคือจากกี่บาทที่ซื้อให้ตามไว้ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนแค่ดึงเอาที่ใจก็รู้ได้ตลอดตัวอาจเป็นห่วงเป็นห่วงในพวกย่างเห็นคนกับอายยินที่สุดนอน ในห้อง ขอห้องมีคนพ้องแล้วไปงามแม่ใหญ่จังสี นี่แล้วไปนอตัวต่อต่อทูนผู้ปานคงหุ้งหินถ้าบ่มีกางเกงยีนสิซ้ำใดเด้นอ บางเด้น้องสาวไทยอายก็ได้หากินใส่สิ่งมันลอตา กะสิว่าตายซา มันบ่อยากกะสิว่าลวงตา ใส่โชยั่วยวนอุราหากว่าได้น้องลาบ่ตาอายฟังเดียว ตาแดงตาฟ้ากับว่ายันน้องลาจะมาตาใส่ตา น้ำโยกยาย โยกยายระเบียงแรงเห็นค่าใจมันหักในตัวจนปวดหาน้ำมองอยากได้เด้อยากได้นอนในห้อง โอ้ยในห้องผู้เป็นแฟนตัวอ่อนอยากคุณเนื้ออ่อนตอนลงได้ดื่มกิน ไปหอดแล้วหอดแล้วคนงามดังจันทร์งามงามคนทางในตา งามตาใจเย็นเด ขอบคุณรางวัลใจด้วยนะครับ
ขอบคุณเด้อขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงขอบคุณทีมงานป๋าช่วยทางห้องเจ๊หมีทางเงินขอบคุณกำนันแกะเอ็นเตอร์เทนเมนต์ ขอบคุณผู้รักษาความปลอดภัย ขอบคุณเจ้าของสถานที่
ศิลปินทุกคนอยู่บนเวทีก่อนนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปรวมกันก่อน เดี๋ยวถ่ายรูปรวมกันก่อน เนาะ ขอบคุณครับขอบคุณอีกรอบหนึ่ง ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณ FC สาวน้อยลำเพลินโชว์ อีกรอบหนึ่งนับกันแล้วกันครับขอบคุณปักทุกใบหัวใจทุกดวง ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่บ้านหักทั้งเสียงเจตรัตน์วัดศิวดลทั้งบ้านหักบ้านนะทั้งบ้านหักสูงผู้ทุกคนบ้านหักน้องใหญ่น้ำกันแล้วกันครับ เวลาหมดเวลาแล้วครับขอบคุณพี่น้องที่ไม่แรงเชียร์แรงใจมือนี้นะครับฝากไว้น้ำเด้อแม่เด้อ ฝากไว้น้ำแน่สาวหน่อยนะเพื่อโชว์ปี2
ที่หนึ่งสิซื้อ
เอา
ถึงแล้ววันที่หนึ่งเนาะยายเนาะ
ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ
ถือแล้ววันที่หนึ่งจ้าเนาะ ไปซื้อลอตเตอรี่เด้
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจขอบคุณพี่น้องเด้อ
อ
ขอบคุณที่มาให้กำลังใจเดินทางมาแต่ไกลนะครับผม
น้ำตาสิย้อยเว้าหรอกเอ้ย
น่าสิว่า
หัวหน้าว่าสิบอกกับพี่น้องตอนสุดท้ายว่าได้ซ้ำอดไทยว่าได้พี่น้อง ขออนุญาตพี่น้องหลายๆเด้อครับ
โอ้ยน้ำตาไหลอีกแล้ว เป็นจั่งใดน้อ
คำใดวาจาใดไม่สุภาพต้องขอกราบขออภัยพี่น้องน้ำเด้อบ้านไก่เล่นเคียง
เป็นกำลังใจให้ วัดศิวดลค่ะ สู่ไปเด้อให้ช่องปังๆให้สาวน้อยลำเพลินโชว์ปังๆ
ขอบคุณ
ไปก็สิน้ำตาหน่อยน้ำเจ้า
ขอบคุณศิลปินทุกคนนะครับขอบคุณ ที่เสียใจ ผู้ชายคนนี้ขอบคุณอาจารย์ดรตีนะครับขอบคุณ น้องๆแดนเซอร์ทุกคนขอบคุณ ขอบคุณจากหัวใจอีนี้ เราเหนื่อยกันมากๆจริงๆนะครับจาก แดนเซอร์3 คนนะวันนั้นผมจำได้เลยโคตรเหนื่อยเลยอะแต่ว่า ทุกคนก็ยังสู้กับผมทุกคนก็ยัง บลอกครับ เมื่อนี้เขาเฮ็ดได้เนาะ วันนี้เราทำได้ เราทำได้ในแบบฉบับของเราที่เราทำ เขาสิบ่เอาไปเปรียบของผู้อื่น เราถือว่าเราทำมันเต็มที่แล้วก็มันสำเร็จกราบขอบคุณทุกคนครับ รักพวกตัวเองทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณ
ผู้นี้ยังข้าน้ำตาหย่อยเลยเฮ้ยข่อย
แม่แม่พี่พี่บ้านครับ ทุกท่านครับเพราะว่าจะเป็นของวัดเองหรือว่าของ ศิลปินสุโขทุกคนเมื่อนี้ผมว่าผมถือว่าเสียน้ำตาแล้วครับแต่ว่าผม ภูมิใจครับที่ผมพา ศิลปินแล้วก็ แดนเซอร์หรือว่าอาจารย์ดนตรีทุกคน ถือว่า ถึงฝั่งฝัน อีกขันหนึ่งที่ ผมทีสีเฮ็ดได้นะครับต้อง ขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งครับยังไงอย่าลืมพวกเข้าเด้อสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
ลืม <coughs> โอเค ไม่ลืม ถูกรางวัลที่หนึ่งสิจ้างไปให้เขาเบิ่งเด้อ
ขอบคุณนี้เลยครับขอบคุณจากใจจริงครับ
ไปซื้อลอตเตอรี่เพิ่มนี่
ถ่ายรวบรวมกันเนาะครับ จ้างซุ่มลาในเด้อ
จ้า บ่ลืมดอก
ตีได้แต่อย่าตีหลายๆ
ให้ทุกครั้งเลยตัวนี้ ปลื้มบ่ ปลื้มใจแล้วล่ะ
หนูมาอยู่นี่3 วันแล้ว
ฮะ
มาอยู่นี่3 วันแล้ว มาช่วย ลูกมันซ้อมหนักๆ
บันทึกภาพไว้นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ FC ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อขอบคุณครับขอบคุณ มากๆเลยครับ ฮอดบ้านก็ขอพี่น้องนอนหลับขอได้เงินหมื่นนอนตื่นขอได้เงินแสน ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพกันทุกท่านทุกคนครับพวกเราทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์กล่าวเพียงว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ตบมือหน่อยโอ้ยเนาะ บรรยากาศข้างล่างนะคะ